สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ จอ Android Kanzen Pro Max นะครับ อยู่กับ nissan juke นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับผมนะ จุดเด่นของตัวนี้คือบลูทูธชัดบอร์ดใหม่ ชิปเสียงใหม่นะครับ ให้ดูก่อนนะครับมาดูชิปเสียงนะครับ DSP นี่ครับนี่ฮะ ถ้าคนเล่นเสียงจริงฮะเข้ามาปรับเล่นตรงนี้นะครับ จะได้เพลงที่ละเอียด แล้วก็พลังเสียงใหม่ DTS อะไรพวกนี้นะครับ นะพลังเบสอะไรจะแน่นนะฟังก์ชันพวงมาลัยใช้ได้หมดทุกอย่าง นะตัวนี้นะครับ ก็เล่น ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเล่นเพลงไฟล์จาก USB นะครับ ถ้าเรามี USB นี่ ตัวนี้ไม่มี USB โอเค นะ YouTube นะครับ เปิด คำสั่งเสียงเลยนะครับ สุดทาง นี่นะครับมันก็ขึ้นมาเลยปุ๊บ นะ การประมวลผล รวดเร็ว
ชเวฟส์แมนดารินยูสุโซดาไม่มีน้ำตาล
เด็กผ่าคลอดต้องสฟิงโกไมอิลินช่วยสร้างสมองไวและบีแลคทิสเอสมอมคลับ
โฆษณาเยอะไปหน่อย ต้องสมัครพรีเมียม เสียงใสนะฮะรุ่นนี้นะครับ ต่อมามาดู Google Map นี่นะคำสั่งเสียงนะครับ ไปแฟชั่นไอแลนด์นะพูดเบาๆก็ได้ครับ นี่นะครับ ปุ๊บ ก็กดนำทางได้เลยนะครับ นำทาง นี่ รับทราบ นะครับ
มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์ 4 ซอยเลียบคลอง 2 19 เข้าสู่ถนนเลียบคลอง 2
แบ่งสองหน้าจอนะครับนี่แบ่งสองหน้าจอนี่ นะ ฟังเพลงไปด้วยนำทางไปด้วย นะโอเคยกเลิกก็ปั๊บ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Apple CarPlay นี่ FM ของเรานะครับบอกนะครับ ชัดมากนะครับ ดู พลังนะครับ นะภาครับ FM นะฮะ7708นะครับ นี่ฮะรับได้ละเอียดนะครับทุกคืน ไปปุ๊บ โทรศัพท์เข้าพอดีนะครับเดี๋ยวจะทำการรับโทรศัพท์นะไปทางได้ยินชัดหรือไม่ชัด สวัสดีครับ
Canvas Civic FB Boy มาแล้วปุ่มรับสายกับวางสายมันใช้งานไม่ได้ใช่ป่ะถ้าเราเปลี่ยนจอย Android
ปกติต้องได้ครับให้เฮียเอาวิทยุเดิมกลับมาใส่ดูก่อน เนาะ
อ่า
แล้วก็ลองเทสระบบปุ่มไอ้รับสายวางสายดูว่ามันใช้ได้ไหม
อ่าถ้าได้คือ
ถ้าได้แล้วเราก็มาไล่ตัวก่อยตัวกล่องแคนบัสกับตัวจอใหม่
อือหือ
เฮียได้ยินผมชัดเจนไหมครับ
ครับผม
ชัดเนาะ โอเคนะครับ ในส่วนของบลูทูธนี่ไหมเวลาเราคุยโทรศัพท์ชัดเจนมากนะครับ
จะไม่
ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของการใช้ Apple CarPlay นะครับApple CarPlay นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นะ เมื่อเราโหลดพวก Spotify โหลดอะไรไว้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ เสียงก็จะดีกว่าปกติ อ๋อนี่มันเป็นจุด เนี่ย โอ้เสียงมาชัดเจน กล้องถอยหลังนะครับ นี่คือของเดิมนะ เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็สามารถเชื่อมเข้ากับจอเดิมได้เลย โอเค โดยหลักๆคร่าวๆประมาณนี้ครับผม